อ่ามาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ รีวิวการกินในแต่ละวันได้ไหมคะ ในช่วงที่ปักทานอาหารยังไง อ่ะ เราเริ่มกลับไปเมื่อ สาม เดือนก่อนเนาะ ผมอาจจะ advance จบกันไปทุกขั้นตอนหมดแล้ว กลับมาเล่าให้ฟังแบบ แบบที่เราสัมผัสมาทั้งคู่นะครับ ผมกับแฟน เริ่มต้นสมมุติคนใช้เมื่อวาน วันนี้ตื่นมาตีว่าสักสิบโมง อ่า สมมุติสิบโมงเราตื่นมาเราก็สั่งมากินมื้อแรกปกติ แต่จะเน้นที่ไข่ลวก แฟนจะสั่งมาสามฟอง ผมก็เพิ่มมาอีกสามฟอง แล้วก็อาหารของแต่ละคน เช่นแฟนกินโจ๊ก ผมกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อ่า เราก็จะกิน กินไข่กันก่อน เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามันกินข้าวไปแล้วเนี่ย หรือกินอาหารของตัวเองเนี่ย มันจะอิ่มเร็ว อิ่มไวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะแบบกินไม่ลงแล้วเหมือนกัน มันจะเป็นการฝืน ถ้ามันฝืนถึงจุดระดับหนึ่งอ่ะ มันไปสั่งให้มันย่อยนานหรือว่ามันไม่รับ มันอาจจะทำให้ออกมาได้เนาะ อันนี้มีส่วน เพราะฉะนั้นใส่โปรตีนไข่เข้าไปก่อนใน ในเริ่มต้น แล้วก็กินข้าวตาม ถ้ากินไม่หมดก็ไม่เป็นไร เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรากินได้ไม่เยอะ อันนี้นะ อันนี้คือ คือวิธีการ อ่ะ จบมื้อแรก ใครไปทำงานก็ไปนะครับ ผมอยู่บ้านทำงานหน้าคอมก็ทำไป ช่วงเย็นมื้อที่สอง มันก็ยังไม่หิว เพราะเราใส่โปรตีนเต็มไปแล้ว มื้อแรก แฟนออกไปทำงาน แฟนก็หามันหวานของตัวเอง ถั่ว หรืออะไรก็ได้ เพื่อไป support ตัวเองตอนเย็น ผมก็กินข้าวเย็นปกติ แรกๆอ่ะ ด้ามแรกๆอ่ะ ผมวัดตัวเองเลยว่าผมกินมื้อเดียว มื้อสอง มื้อสองกลายเป็นแบบ ไปต้มไข่กินอ่ะ หนึ่งฟอง สองฟอง โอริโอชิ้นหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยเนาะ อันนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเองนะ ไม่ได้ให้ทำตาม พอถึงมื้อสองก็จะประมาณนี้ รู้ว่าอยากกินอะไรก็ ก็กิน แต่ชั่งน้ำหนักตลอดเราจะรู้ตัวนะครับ มื้อสองก็ควรกิน เพราะว่าเป็นมื้อเย็น กินได้นิดนึง กินได้หน่อยนึงก็ยังดี เพื่อให้มันเข้าไปมีสารอาหารในร่างกาย เพื่อที่จะอยู่ได้ต่อไปถึงก่อนนอน แล้วก็ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่ง ผมจากเคยกินสักสามมื้อครึ่ง เมื่อก่อนนะ สามมื้อหมายความว่าตื่นหนึ่ง เย็นสอง กลางคืนสาม ก่อนนอนอีกครึ่งหนึ่ง หรือจะเต็มก็แล้วแต่ แล้วก็จะมีน้ำหวานทุกมื้ออะไรแบบเนี้ย มันก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปเลยว่า ให้กลับมากิน ผมเองกินสองมื้อ แล้วก็งดน้ำหวานหายไปเลย แล้วมื้อดึก ไม่ใช่มื้อดึกสิ ก่อนนอนก็อาจจะแบบ ของหวานโอริโอชิ้นหนึ่ง ไข่ต้มหนึ่ง เพื่อให้มันรู้สึก หลับได้สบาย อ่าอันนี้เป็นรูทีนเลย ของผมในช่วงที่ผ่านมานะครับ ถามว่ามันมันได้มากกว่านี้ไหม แล้วแต่คน คนอยากกินมันก็จะมีความอยากถูกไหม แต่เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ย ความอยากของคุณเชื่อเลย มันไปสั่งสมองให้ ให้ไม่รู้สึกอยากใด ๆ ความอร่อยจะลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ใครอยากทราบอะไร ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะตอบให้ อันนี้คือเรากลับไป back to basic ในการ ในการเริ่มใช้เลยนะ เพราะผมข้ามตรงนั้นมาหลายเดือนแล้ว ประมาณนี้ครับ